สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันวันจันทร์นะครับที่สามนะครับของเดือนกุมภานะครับ ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวที่เขาค้อนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่แถวบางใหญ่นะ หมอกตรงนี้หนามาก มีหมอกได้ไงก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นที่อากาศอากาศเปลี่ยนนะ
อืม โอ้
ทั้งซ้ายทั้งขวาครับก็ปกคลุมไปด้วย
เออ
โอ้
หมอกหรือฝุ่นก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่าดูดิ
แต่ว่า
ทุ่งนาก็เหมือนว่าโอ้
น่ะ ดูสิเยอะมากเลย
แต่อันนี้เหมือน
เออเนี่ยหมอกไหม
ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหมอกหรือฝุ่น
เออแต่ถ้าคิดว่าเป็นหมอกมองถนนมันก็เปียก แต่คิดว่าเป็นฝุ่นก็ ก็เป็นไปได้ โอ้อันนี้
ตอนนี้นะครับเราอยู่บนสะพานลอยฟ้านะครับ ที่ปกคลุมด้วยหมอกนะครับนี่
โอ้
โอ้โห
โอ้มองไม่เห็นฝั่งนู้นเลยดูดิ
มองไม่เห็นฝั่งนู้นเลยอ่ะ ดูดิ
เอ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ บอกเลย ทริปนี้นะครับ
คุ้ม
คุ้มแล้วมาเจอหมอก
ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วอุ้ย
โอ้โหแบบดูดิ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยข้างหน้า
ดูดิมองไม่เห็นรถเลยอ่ะ
ดู ข้างหน้ามองไม่เห็นเลยเนาะ
เออ
เห็นแค่สองสามคัน นะ ตอนนี้จะเท่าไหร่เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมากาง
เต็นท์
เต็นท์
ที่
ที่อะมิ
เอมเขาเรียกเอมมิลา
เอมิลาเขาค้อ
เขาค้อ
อ่า
เออ
เราเคยมาแล้วนะ
ยังไม่เคยมานะ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์กันกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ เราอยู่ที่เอมิรานะครับ ที่เขาค้อนะครับ วันนี้ก็ จะนอนที่นี่สองคืนนะครับ บรรยากาศนะครับ ดีมากเลยนะครับ ภายในของที่กลาง ที่กลางแคมป์นะครับ ก็จะมีโซนกลางแคมป์อ่าโซนของแคมปิ้งนะครับ นี่โซนของแคมปิ้งเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ บรรยากาศนะ นี่แล้วก็จะมีห้องพักนะครับก็จะมีห้องพักด้วยที่นี่จะมีห้องพักด้วยแล้วก็มีที่กางแคมป์ด้วยนะครับมีสองที่นะครับอันนี้ก็ มันจะดูดิ นี่ นี่เราเหมาลานเลยนะครับอันนี้เราเหมาลานเลยนี่ ก็อ่าที่นี่นะครับก็บริการค่อนข้างดีมากนะครับก็ขนาดอ่ายากันยุงนะครับเราไม่มีพกมาเราถามที่อ่าที่ของรีสอร์ทนะครับของแคมปิ้งนะครับก็ อ่าขอบริการมาให้เราถึงที่เลยนะครับหลังจากตรงนี้เป็นโซนอ่าเป็นห้องน้ำที่ outdoor นะครับตรงนี้ห้องห้องน้ำ outdoor อันนี้แบบโอ้โหแบบ เห็นเลยอ่ะ <coughs> เห็นเลยครับเห็นเลยเห็นเลยขอโทษทีนะครับเจไอ นี่บรรยากาศเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านล่างนะ อ่า นี่ อันนี้คือ แคมป์นะครับของคุณยายนะครับ นี่ดู ของโซนเด็กๆที่เด็กๆเขาเล่นกันนะครับ นี่ อันนี้แคมป์อ่าอันนี้เต็นท์ผมนะครับอันนี้เต็นท์ของเรานะครับ อันนี้เต็นท์ของพี่บีนะครับอันพี่บี อันนี้ส่วนกลางครับตรงนู้นก็เป็นแคมป์แม่นุ้ยนู่นทางนู้นนู่นเลย สีดำแคมป์แม่นุ้ยนะครับ นี่ ด้านบนนะครับที่จะเป็นห้องห้องพักนะ ส่วนด้านบนนะครับ นี่รีสอร์ทเหมือนกันนะครับ ก็ ใครที่มาเขาค้อก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ เอมิรานะครับของ เขาค้อนะครับได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับว่าอ่าเราจะเจอหมอกกันไหมก็ จะมีให้แก้ตัวสองวันนะครับก็วันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนู้นคือกอไก่แคมปิ้งตรงที่เราเคยไปนะครับแต่ปีนี้เราไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า อ่า เรื่องของ อ่าภายในเรามีเด็กๆมาด้วยนะเพราะว่าอ่า น้ำอุ่นอย่างเงี้ยยังไม่มีมานะครับแต่ที่นี่มีน้ำอุ่นนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ชิวๆกันดีกว่า
ตอนนี้เป็นอาหารเย็นครับ อืม คือ ฝาหม้อรุ่นใหม่
แกรู้อ่ะ แกรู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ รู้อ่ะ
อ่าไป อะไรนะ
บอกชื่ออะไรนะมิลาเหรอ
เอมิลา เอไม่ เอมิลามั้ง ประมาณนั้นอะ
เดี๋ยวเราจะย้ายโต๊ะนะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวย่างอันนี้เสร็จก็จะเอา
มันมีบ่ได้ใส่ตีนบ่
อันนี้ออกอ่ะ
ตีนนี่ใส่บ่ได้ซื้อมา
อันนี้ย่างให้เด็ก
ขอใส่ลูกชิ้น
อันนี้อะ อันนี้อะไร อันนี้ปลาหมึก เธออันนี้ปลาหมึกเธอ
เดี๋ยวค่อยย่าง
ปลาหมึกย่างปลาหมึกตัวนั้นน่ะตาเขาซื้อมา
เดี๋ยวย่างใส่อันนี้
ยายเลยเอาใส่
ยายใส่มาถุงมาด้วย
ต้องเผาถ่าน
อุ้ยเอาไว้นี่แหละ
ย่างถ่านแล้วย่าง
อันนี้
ตั้งไว้ก่อน
อันนี้ต้องนี่ไง
เดี๋ยวหนูย่างอันนี้เสร็จหนูก็ยกออกอะ
ไม่ไม่ไม่นี่
อ๋อ
ปิดไว้
อุ่นข้าวเหนียวร้อนๆแล้ว
เออ
มันจะได้ไม่ไอ้นี่
เด็กแกเสร็จแล้วเหรอตา
ทำไมเราคิดไม่ออก
ทานเสร็จแล้วตัวจะให้หนูทำน้ำจิ้มให้
แมลงวันมันจะได้ไม่ตอม อันนี้ของ
ตะเกียบที่แม่นู่น
ของบี ไม่กินก็กิน
ไม่ก็ตะเกียบกินไง
ช้อนเนี่ย ที่มันซื้อช้อนมันเล่นไม่ใช่เหรอ
เหลืออีกถุงอยู่บ้าง ถุงละร้อยเองแม่
อาปู
ไม่รู้อร่อยป่ะ
เด็กๆไม่ค่อยกินนะ
เดี๋ยวมันก็ของเล่นเนี่ยเล่นไปเล่นมาเลยมันก็วิ่งมากิน
นั่นไง
เรียกลุงมาเสร็จแล้ว
ขนมจีนเสร็จแล้วเนี่ย
มาลุงบี
กันแล้ว ไปไหนหมดแล้วพี่
แล้วในต้มอ่ะ
ตะเกียบ
ตะเกียบอยู่ข้าง
นู่นนู่นเข้าไปหยิบเลยข้างหลัง
นู่นนู่นถุงข้างล่าง
เอาช้อนมาด้วย
เออหนูว่าแก๊สหมดเพราะมันดับแล้ว
ถุงข้างล่าง
แก๊สหมด เฮ้ยถุงข้างในอ่ะเออแก๊สหมด
เหรอ
เฮ้ยเนี่ย ช้อนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ช้อนอยู่ในถุงเดียวกันเหรอลุง
ปวดฟันแล้วเนี่ย
จ้า จะให้เดินไปเอาแก๊สตรงกล่อง
ใครร้องก่อนโดนนะ
ลงไปเก็บบอล บอกลงไปเก็บบอลให้พวกมัน
เหรอ
ร่วงอยู่ข้างล่าง
เหรอ
จ้า เอาแก๊สในอันนั้นมาให้หน่อยเดี๋ยว
ปวดฟัน
อ้าวไปแล้วมั้ง
อ้าว
แก๊สอยู่ในลังตรงตรงลังเล็กอะแก๊ส ในกระป๋อง
ผึ้งหรือแมงวันวะอีดอก
อะไรหวาน
ตัวใหญ่มาก
อะไรอย่างหวาน
แมงวันหัวเขียว
ตอนนี้เราอยู่ทุ่งกังหันลมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นรถลากกันเลย โอ้เก่งเลยเน็ตปล่อยเลยไม่ไม่ต้องเบรก อ่าเน็ตปล่อยเลย จะถีบมันลงหน่อย ไม่ต้องยก นั่นไง <laughs> เว้ย